แต่ไม่ใช่นะครับเป็น <laughs> มีแม้กระทั่งซ่อม ครับวันนี้นะครับเรามาลุยกันที่หาดหัวหินจังหวัดอะไรวะ <laughs> จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่นะครับก็จะมีนะครับ น็อก900นะครับอันนี้เป็นอาวุธคู่กายของผมนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เจ้า ตัวเขียวเป็น Excalibur นะครับตัวนี้นะครับ
ยักษ์เขียวยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวยักษ์เขียว ยักษ์เขียวเจียวหวาน ครับเดี๋ยว ก็จะเดินลงนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งน้ำลงตี 4นะครับเดินได้ชายบนๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินสักตี 3ตี 4ค่อยกลับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ หลุมนี้นะครับค่า50 51ไม่รู้ว่าคืออะไร จุ๊บมาลุ้นพร้อมกันครับ แฮว มันคืออะไรเนาะ เป็นแผ่นอะไรไม่รู้ครับสักอย่างหนึ่ง นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าแผ่นอะไร อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับหาดหัวหินนะครับอันนั้นโรงแรมฮิลตันนะครับ ตรงไฟสว่างๆนั่นก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ อยู่บริเวณซอยของ โรงพักหัวหินนะครับตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับ หลุมนี้ค่า14นะครับไม่รู้อะไร14 15 16 16นิ่งๆอ๋อ น่าจะเป็นซ่อมแล้วมั้งเนี่ยซ่อมครับ ดู <laughs> มีแม้กระทั่งซ่อม กินข้าวนะครับยังใช้ได้นะครับ โอเค ใครมากินแล้ว มาโยนทิ้งทะเลไม่รู้ อันนี้31ค่าเหมือนหูกระป๋องกาแฟเลยครับ แต่ไม่ใช่นะครับเป็น เศษอลูมิเนียมนะครับนิดเดียวนะฮะ เห็นไหมเลย 20 26 27 อึ๊บ ไม่รู้มันคืออะไรครับ เหมือนจะเป็นน็อต เป็นน็อตนะฮะใช่หรือเปล่าน่าจะใช่น็อตนะฮะ ยังครับยังไม่เจอทอง47 48เสียงขาดขาดนะครับลองขุดดู นี่พี่น้องเมื่อกี้เจอซ่อม อันนี้ก็ เป็นสนิม หักแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นซ่อมนะครับ เก็บไปทิ้งครับเดี๋ยวมันทิ่มเท้าแขกนะครับ พวกนี้มันเป็นอลูไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมเป็นสเตนเลส ค่าก็จะต่ำนะครับ30 ฝา 40 ฝาขุดอย่างเดียว ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นฝาเบียร์ไหม เป็นฝาเบียร์นะครับอันนี้ ฝาเบียร์ช้าง กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำเอง แต่ฝาอยู่ในทะเลครับ <laughs> เราก็เก็บไปทิ้งนะครับ เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับฝาเบียร์นะครับมันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 น.นะครับ ตอนนี้เดินมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ได้แล้วครับ7 บาทหาดหัวหิน เนี่ยในทะเลนะครับก็จะมีเรือ เข้ามาไดหมึกนะครับ อยู่ใกล้ๆฝั่งเลยเพียบเลย ดูนะฮะตลอดแนวเลยฮะ หาดหัวหินนี่ยาวมากนะครับปกติผมก็จะจอดรถเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็ ลงเป็นจุดๆไปครับ เพราะถ้าเดินตั้งแต่ตรงนี้จนไปถึงเขาตะเกียบ น่าจะมี6-7 กิโลไม่ไหว 45 46 หินนะครับติดหิน โอ้ย 44 45 46ขุดไม่ลงครับพี่น้อง เป็นหิน พยายามที่จะงัดนะครับ หินทั้งนั้นเลย ว่าแล้ว มันคือคอขวด M100 เหนื่อยเลย เนี่ยฮะยังไม่แตกนะครับแต่ผมเก็บไปทิ้งนะครับผมมีกระเป๋าสำหรับใส่ขยะนะครับ71 72 71 72ปกติที่เจออยู่เป็นฝา M100 นะครับสงสัยจะฝามันหรือเปล่า โดนหลุมเมื่อกี้หอบเลยครับ นี่นะฮะเป็นฝา M100 แบนแต่ละแต่เลย ฝาอยู่นี่ขวดอยู่นู่นนะฮะว่าแล้ว ตรงนี้30ฝา เป็นฝาเบียร์นะครับ ครับพี่น้องอันนี้นะครับก็ นี่ เดี๋ยวล้างน้ำแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ได้เลี่ยมทองนะมาร์ค นี่เป็นพระนะครับ มัน25 ศตวรรษเลย
ใช่พี่
ใช่ไหม
25 ศตวรรษเนื้อชิน
ของวัดไหนไม่รู้
เป็น25 ศตวรรษ ผมเคยมีอยู่ ต้องดูตอกหลังพี่
แม่น่าเลี่ยมทองนะ
ตียังว่าฮะ เนื้อชินพี่
เนื้อฉิน
เนื้อชิน
ฉินหรือตะกัว
มันจะกลัว
ค่ามันสูงนะ50 ปลา
นะไม่ใช่งั้นนะ นั่นปากกา
เนี่ยลองแฟงนะ
มี
เท่าเหรียญ10ใช่ตะกัวแหละถ้าเท่าเหรียญ10อะตะกัวจะต้องสูง
แสดงเป็นเนื้อชินพี่ว่าเป็นเนื้อนี่
ทองแดงไม่ทองแดงกับตะกัวนี่ไม่ใช่อยู่แล้ว
อาปากกา
อาจจะเป็นอัปปากา
ต้องดูเนี่ยพี่จะเป็นตอกหยดน้ำอยู่หยดหนึ่งอะข้างล่างนะผมมองไม่เห็น
นะ
ใช่ แต่คมอยู่นะ
โอ้โหองค์นี้ต้องมี3 ล้าน
เอ้ย
3 ล้านต้องมีครับองค์นี้ เอาลดให้ครับจาก3 ล้านเหลือ 2,900 แล้วกัน <laughs> หลุมนี้นะครับค่า21 21 21ขึ้นมาแล้ว เป็นเหรียญ1 บาทนะครับหลุมนี้นะครับเหรียญ1 บาท เก็บก่อน45 45 16 17 18กระโดดมากเลยค่ะ ขึ้นมาแล้ว อย่างวะ แวบๆเหมือนทองไม่รู้ทองหรือเปล่าไม่ใช่ทอง เป็นลวดอลูมิเนียมครับ แม่ค่าสวยมากเลย นึกว่าปอกเขาแล้ว65 64อย่างน้อ ขึ้นมาแล้ว มันคืออะไร เศษตะกั่ว โอ้ ว่าทำไมค่าสูงจัง อันนี้20 21นะครับ ลองดูกัน ขึ้นมาแล้วนะครับ อ้าว หาย ไม่มี ไปไหนเนาะ อ๋อ เจอแล้ว เห็นแล้ว ปิวตามน้ำนะครับ เบา เป็นคอขวด คอขวด M100 ครับ นี่นะ เก็บไปทิ้ง หลุมนี้นะครับ ค่า 80 84 85 อุ้ย นี่นะครับพี่น้อง โอ้โห อะไรเนี่ย แม่เศรษฐีเรียกทรัพย์ ฤาษีอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกครับพี่น้อง อันนี้เลี่ยมพลาสติก สวยมากเลย ใครรู้จักบ้างว่ามันคืออย่างนี้ องค์เริ่มเลยนะ เกือบเต็มฝ่ามือเลย โอ้โห มีสร้อยไหมเนี่ย เดี๋ยวหาสร้อยก่อน 55 56 55 56 และแล้วมันก็คือเศษอลูมิเนียมอีกจนได้นะฮะ เศษอลูมิเนียมเยอะจริงๆเลย ทำไมไม่เป็นทอง